สวัสดีสวัสดีวันนี้เราจะมารีวิว ที่สูบลมแบบพกพา GIYO GM เจ็ดสิบเอ็ด มันเติมลมได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์เดี๋ยวผมใส่ รูปไว้ให้ดูข้างๆคลิปแล้วกันครับผม ก็จะถอดมาประมาณนี้ครับผม นี่ แงบนี่มันก็จะประมาณหน้าตาประมาณนี้ พกพาสะดวกครับผม มันราคาประมาณสี่ร้อยกว่าบาทนะประมาณนั้นนะ Shopee ผมเห็นมีหลายร้านอยู่อะ มันก็แล้วแต่ร้านเลยว่าเขา ราคาเท่าไหร่เนาะ อืม โอ้ยตายมีถนัดมือเดียวไม่ถนัดเลยเนาะกู อืม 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 จุ๊บเขาก็จะ ใช้ได้ทั้งจุ๊บเล็กจุ๊บใหญ่ มันจะใช้สลับวิธีสลับเอาตรงนี้เดี๋ยวใส่รูปไปให้ดูแล้วกัน นี่อันนี้ เป็นเกจ เขาอัดได้ถึงหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์แล้วเนาะ ประมาณนั้นเดี๋ยว ตั้งก่อนนะแป๊บเดียว นี่ แวบนี่ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้อืมที่ลำลม นี่นะมันก็จะอยู่อย่างนี้เนี่ย โอเคมีขายใน Shopee ครับใช้ได้จริงเป็นของที่ใช้ได้จริงครับผม มีติดรถไว้ก็โอเคติดรถไว้ ติดไว้ข้างๆรถอย่างเงี้ยนะโอเค พกพาสะดวกครับ จบการ รีวิวแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีสวัสดีครับผม